ค่ะวันนี้นะคะจะมีเกมทายชื่อผลไม้สิบข้อให้น้องๆได้ฝึกทักษะกันนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งจากรูปภาพนี้คือชื่อผลไม้ชนิดใด เฉลยจากรูปภาพนี้คือมะไฟค่ะ ข้อที่สองจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย กล้วยหักมุก ข้อที่สามจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย สับปะรด ข้อที่สี่จากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย ลิ้นจี่ ข้อที่ห้าจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย มะละกอ ข้อที่หกจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย ละกำ ข้อที่เจ็ดจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย กล้วยเล็บมือนาง ข้อที่แปดจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย ตะขบ ข้อที่เก้าจากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย ส้มโอ ข้อที่สิบ จากรูปภาพนี้คือผลไม้ชนิดใด เฉลย ส้มเขียวหวาน เกมทายปริศนาผลไม้ครบทั้งสิบข้อแล้วนะคะ ยังไงรบกวนน้องๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ